Hello สวัสดีครับอยู่ผมนะครับ PPGAMING TV นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น มายคราฟ ใน Let's Play ของผมนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำประตู เนเธอร์ โดยไม่ใช้ diamond นั่นเองนะครับ โดยที่เราจะใช้เป็นถังลาวานะครับเราจะวางไปแบบนี้นะครับอ่าวางไปแบบนี้แล้วก็ใช้น้ำนะครับ ตักมาแล้วเราก็ตักมันไปแบบนี้นี่ก็ได้มาแล้วนะครับนี่อ่ะ นี่แล้วต่อไปเราก็เอาหินมาวางแบบนี้ นี่วางอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ลาวาลงไปปึ๊บ เอาน้ำนะครับราดลงไปอย่างนี้ปั๊บนี่ก็ได้อย่างนี้แล้วนะครับ เนี่ย เป็นไงล่ะครับ เราตัดไปตอนผมทำเสร็จเลยนะครับ โอเค โอเคนะครับ เราก็ทำการทำเสร็จแล้ว ก็จุดไฟปั๊บเนี่ยประตู เนเธอร์ ประตู เนเธอร์ นะครับ ได้แล้วสมบูรณ์แบบ เราเข้าไปกันครับ ผมไม่รู้มันจะค้างไหมนะ เนี่ยมา ค้างเอ้าตกลาวาเฉย เอ้า เอ้า เฮ้ย เอ้า เอ้ย ตายเฉย เอ้าทุกคน มันประตู เนเธอร์ มันเป็นอย่างเงี้ย ทำไมประตู เนเธอร์ มันเป็นอย่างเงี้ยครับ แล้วผมขอเอาบล็อกไปด้วยนะ เอาไปอุดไอ้รู เฮ้ย ของผมหายหมดตัวเลย ไม่นะ ผมต้องเริ่มเล่นใหม่อ่ะ โอ้ my gosh โอ้ my gosh เอ้าตกอีกแล้วทำไมมันมาตั้งประตูตรงนี้วะ โอ้ โคตรอันนั้นเลยครับท่านผู้ชม มันประตู เนเธอร์ มันเป็นอย่างนี้ โอ้ย ของผมหายหมดเลย ตรงนี้ไปวางบล็อกตรงนี้ไปวางบล็อก ไปวางบล็อก แล้วผมก็ขึ้นมาตรงนี้ โอเค ได้แล้วนะครับ ผมก็มาประตู เนเธอร์ ได้แล้ว แต่ของผมหายหมดเลย นี่มี Nether quartz ด้วยนะครับ แต่ของผมหายหมดเลยอะดิ ผมขอขุดก่อน ผมต้องเริ่มใหม่หมดเลยท่านผู้ชม ผมขอวางบล็อกก่อน โอ้ ซวยเหลือเกิน แต่ผมซวยขนาดนี้เนี่ย ตู้เนเธอร์อะไรวะ มาเกิดตรงเนี้ย โอเค เรากลับบ้านกันนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กลับบ้านกันมาแล้ว อ่ะ เฮ้ย ผมต้องเริ่มใหม่หมดเลยอ่ะ เดี๋ยวผมไปเช็คกล่องก่อนว่าของผมมีอะไรบ้างนะ เผื่อจะสามารถประทังชีวิตได้ ยังมีฟาร์มเบอร์รี่อยู่ ใช้ได้อยู่ ขอนอนก่อน นะ ยังมีดาบหินให้ฉัน โอ้ โอ้ my gosh ขวานก็ได้อยู่ โอ้เบอร์รี่ ยังมีเบอร์รี่อยู่นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ อืม ต้องเริ่มใหม่หมดเลยอ่ะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ